สวัสดีครับพี่น้องครับสุภสุคนวันนี้เรามา
เตรียมของ
แวะมาร้านก็ไอ้นี่นะครับ พิซซ่า
เอาบอก
เนี่ยร้านพิซซ่าครับ ถาดใหญ่ๆครับ ซอยกิ่งเพชร นี่ ไอติมก็มีครับ ถาดใหญ่ๆ
เอาคุณแฮมคุณเบคอนใส่ หวานมึนวะ ลูกร้านขายข้าวโพดฟังคน
นี่ครับ ตัวนี้ตัวนี้เขาเอิ้นรถหยังเกาะ
ฮาวายเอียนฮาวาย
ฮาวาย
เอียน
ฮาวายเลียน
ฮาวายเอียน
ฮาวายเลียน
เอี้ยนเหรอโอ้นี่ครับพิซซ่า หน้า
หืม
นี่ครับ อยู่ซอยกิ่งเพชรนะครับ กิ่งเพชรซอยเพชรบุรีสิบ เข้ามาประมาณยี่สิบเมตรได้นะครับ อยู่ขวาซ้ายมือ
ก็อยากลืม
เนี่ยก็เรามีเตาอบครับเนี่ยเนี่ยครับเตาอบเรา
เฮ้ยลืมว่าไหมเดี๋ยวเสียเวลา
หม้อหม้อนี้ครับทำกันแบบ นี่นะครับ อันนี้เราหน้าเราเสร็จแล้ว เนี่ยพี่น้องเบิ่งดีๆนะครับเนี่ย ตัวนี้ใช้ยังเนี่ย
ไอ้เท้าสั้น สอดเท้าสั้น
นะครับ ขูด สีดเนาะใส่สีดเข้าไปพี่น้องนี่
ซีทำมันว่าพริกเหรอ
ฮะ บ่
ซีทำมันว่าพริกเหรอ
<laughs>
ชีส
อยากแล้วครับภาษาอังกฤษบ่แข็งแห้งมันก็ธรรมดาแล้วพี่น้องเอ้ย ออกแบบเข้าใจกันง่ายๆพี่น้อง มื้อนี้สิเป็นฝรั่งสักมื้อครับ
อืมครับ
กินพิซซ่าว่าซั่น ใคร อยู่แถวแถวกิ่งเพชร เพชรบุรีซอยสิบครับแวะมาอุดหนุนได้นะครับ เข้ามาประมาณยี่สิบเมตร อยู่ซ้ายมือ นี่ครับลงหม้อเตาอบแล้วนะครับนี่ เตาอบเราแล้วก็ปิดฝา รอกี่นาทีครับเนี่ย
เจ็ดนาที
เจ็ดนาที พอประมาณเนาะพี่น้องรอสักครู่ครับเดี๋ยวเบื้องต้นสุกครับนะครับในไอติมเราก็มีครับนี่ใส่ถ้วยใส่ กล่องก็มีครับนี่ข้างในดูครับนี่ ไอติมกะทิ นี่ครับ ใส่กล่องก็ยี่สิบห้าบาทครับพี่น้อง
อันนี้ใส่ไข่เด้อ
อันนี้ใส่ไข่ครับไข่ไข่เข้มว่ะพี่น้อง
ไข่แดง
ไข่แดงครับใส่ไข่แดงครับสามสิบบาทครับ นี่ครับ
สิ่งละลายประมาณละโซ
ข้างหน้าร้านแล้วครับพี่น้องคุณ สามอย่างเนาะ
อืม
สามอย่างต่อกล่องครับ
ไม่อย่างนี้นะมาอะไร
ก็ลูกชิดนี่ไงใส่ย่างลูกชิด
เนี่ย
อืม
นี่ครับดูดูครับ
อ่าไม่ยังยังทับทิม
ทับทิมแดงๆทิมกรอบ
อันนี้มาอุดหนุน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สุกแล้วครับ
น่ากินอย่างนี้หน้านี้น่า
มามา ใส่กล่องแล้วพี่น้องเอ้ยมามา
จัดหน่อยจัดเต็มให้เลยเพื่อนฉัน
ดูแล้วครับนี่
ตอนเล็กๆหน่อยก็ได้เธอ
ได้หกอันเนี่ยนี่
บอก
ตามเส้นบะเขือเนี่ยได้บ่เป็นบะเขือป่ะ นัด
อืม กินหอนหม้ออุ่นเด้กินกันสิ
พ่อค้าเรากำลัง จัดซอยให้อยู่ครับ พาครึ่งเนาะวันเท่าพาครึ่งพาเปียงไหม นี่นะครับ มื่อนี้เป็นฝรั่งสมใจแล้วกูว่า
เออ สอดลาดเลยบ่หรือว่าแยก
อา
อืม เราบางทีเราไม่ค่อยชอบราดซอส
ครับเดี๋ยวไปดูกินน้ำกันครับยี่ห้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื่อนี้ขอเป็นฝรั่งเบอร์หนึ่งครับ นี่นะครับพิซซ่าครับ ถาด พ่อประมาณนี้แหละครับตอนเลาะอยู่กินสองคนครับมื้อนี้ มาครับพี่น้องสุภูสุคนครับ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
มันต้องใส่ซอสด้วย
นี่แหละครับซอส ว่าต้องเข้าหางเลยพี่น้อง ปากซอยกิ่งเพชรนี่ร้านหมูผมครับ ใครอยู่ไกลมาอุดหนุนเองเด้อ ขอโทษนะครับใส่เคียวแล้วมื้อนี้ อุสุภาพอะ ซุป
พอละลายอ่ะ
อืมพี่น้อง
เหลือแค่
โทษด้วยครับด้วยอืม พิซซ่ายามเย็นครับ แทนอาหารแดงครับพี่น้อง เบิ่ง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 ซีดครับ โอ้โหนะพี่น้องโอ้ย โอ้พี่ตาเสียบอ่ะ โอ้โอ้โอ้ ฝรั่งจำเป็นเด้อพี่น้องอืม อืม
เขาเรียกชีสไม่ใช่เรียกซีส เด้ออาอ่อนเอ้ยอาอ่อนพิซซ่าได้ลูก
นายยังก็ นายยังก็เขาเอิ้น หืมเอิ้นนายยังก็
นาฮาวาเอียน จะมีสับปะรดด้วยมี แฮม
ปกติเขากินไม่ได้หนาทะเลเนาะอย่างนั้น
อืม
ซีฟู้ดเนาะ
อันนี้ฮาวาเอียน
อืมดีมือเลยเด้อพี่น้องเอ้ยมันแสบปวด
มันแสบหรือหิว
ทั้งแสบทั้งหิวแหละ ใส่เกียร์บนแล้วพี่น้องเพราะเอาข้างใกล้ดอกพอท่านใจ ใส่เข้าไปครับซอส ทั้งมีพริกทั้งมะเขือเทศ ใส่มือด้วยพี่น้องเด้อหัวหลายๆครับ น่าเกลียดแน่หน่อย นี่นะครับคนละสามเปียงพอดีครับพี่น้อง อืม ยอดเลย กำลังห่อนๆเลือกครับ อืม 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 เปิด เป็นไรพี่น้อง
ไอติมต่อไหม
อืม
ฮะ
เกลี้ยงครับบนสังหารที่ เนี่ย ปิดฝาแล้วครับพี่น้อง
ต่อด้วย จะไปเช็ดทำไมเอาไปทิ้งทั้งอันนี่ ต่อด้วยไอศกร
ปิดฝาครับพี่น้องเบิร์ด
ีม
อืม เอาไว้นี่แล้ว ต่อไปไอติมครับพี่น้อง
ช้อนนะไปเอาช้อนมาสิ
นี่ครับ สามสิบบาทครับไข่แดงครับไอติมกะทิไข่แดง ร้านเดียวกันนี่แหละครับกับพิซซ่า มันมีขายอยู่ โอ้แซ่บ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 ทั้งไอติมแซ่บทั้ง พิซซ่าพี่น้องเอ้ย อืม ไอติมเนี่ยเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเองหรอกครับเพิ่นสั่งมาจากมหาชัยพู้นนะครับ มาขาย ครับพี่น้องคลิปนี้นะซักอิสานบ้านบะฮีครับ ฝากพี่ฝากน้อง ที่ติดตามให้ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ